3, 2, 1.
สวัสดีครับ ผมช่าง Mai mobilelife ภูเก็ตนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำวิธีการลบช่องของเจ้าตัว HYT TC 580 นะครับ ตัวนี้นะครับ ลบจากหน้าเครื่องได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการลบกันเลยนะครับกดปิดเครื่องนะครับ กดปุ่ม PTT กับปุ่มด้านล่างนี่ครับที่เป็น 2 ขีดนะครับ ผมกดค้างไว้นะครับ พร้อมกันนะครับ แล้วก็เปิดเครื่อง หน้าเครื่องมันจะขึ้นมาเป็นเมนูแบบนี้นะครับ ผมเราก็กดโอเคเข้าไปนะครับ แล้วก็มันจะขึ้นมาเป็น CH set นะครับ เราก็กดโอเคเข้าไป ทีนี้เราจะลบช่องไหนนะครับ เราเลือกที่ช่องนั้นได้เลย สังเกตดูที่มันจะมีช่องมันจะขึ้นเป็น CH1 CH2 CH3 ถ้าไม่มีตัวเลขแบบนี้ก็คือยังไม่มีความถี่นะครับ ช่องนั้นผมจะลบช่องที่ 3 นะครับ เลือกเสร็จแล้ว กดเลข0 1ครั้งครับ เสร็จแล้วกดโอเค เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือช่องที่ 3 เราลบไปแล้วนะครับ ผมมันยังเหลืออยู่ช่อง 1 กับช่อง 2นี่ก็คือเป็นวิธีการลบช่องของ HYT TC 580 นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ